ที่จังหวัดลพบุรี
ค่ะ
เรื่องของผลไม้กันบ้าง
ใช่แล้วค่ะ จังหวัดลพบุรีนะคะ จัดแถลงข่าวเทศกาลกระท้อนหวานสินค้า GI และของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 32 ค่ะ นายปรัชญาเปปะตังรองผู้ว่าราชการจังหวัดลพบุรีพร้อมด้วยนายระพีทัศน์ อุ่นจิตตพัฒน์ รองอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรตลอดจนหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ร่วมกันแถลงข่าวเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครั้งที่ 32 ณ สวนกระท้อนผู้ใหญ่อนุวัฒน์โตสวัสดิ์หมู่ที่ 7 ตำบลตะลุง อำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรี ซึ่งภายในงานแถลงข่าวยังมีการเปิดตัวการแปรรูปผลผลิตจากกระท้อนมากมาย รวมถึงเมนูการทำยำกระท้อนกรอบ ซึ่งมีรสชาติที่อร่อยและก็สีสันชวนน่ารับประทานให้แก่ผู้ร่วมงานได้ลิ้มรสด้วยค่ะ
สำหรับการจัดงานเทศกาลกระท้อนหวานและของดีเมืองลพบุรีครับครั้งนี้จัดเป็นปีที่ 32 กำหนดจัดงานตั้งแต่วันที่ 21 มิถุนายนยาวจะไปจนถึงวันที่ 2 กรกฎาคมศกนี้นะครับที่ว่าการอำเภอเมืองลพบุรี จังหวัดลพบุรีภายในงานจะมีผลกระท้อนสดจากชาวสวนกระท้อนมาจำหน่ายหลากหลายสายพันธุ์นะครับเช่นพันธุ์ปุยฝ้ายพันธุ์อีล่าพันธุ์นิ่มนวลพันธุ์ทองกำมะหยี่พันธุ์ทับทิมซึ่งเป็นสินค้า GI สร้างชื่อเสียงให้กับจังหวัดลพบุรีนอกจากนี้ยังมีกระท้อนแปรรูปได้แก่กระท้อนลอยแก้วกระท้อนกวนกระท้อนทรงเครื่องมาวางจำหน่ายเพื่อให้เลือกซื้อหาไปรับประทานเป็นของฝากจากจังหวัดลพบุรีให้ได้เลือกชิมช็อปด้วยนอกจากนี้ยังมีกิจกรรมครับประมงย้อนยุคโดยชมรมกำนันผู้ใหญ่บ้านการแสดงของชาติพันธุ์ การแสดงดนตรีลูกทุ่งและกิจกรรมอื่นๆอีกมากมายครับรวมถึงการแสดงและจัดจำหน่ายสินค้าโอท็อปจังหวัดลพบุรีการจัดแสดงพันไม้และสินค้าของดีเมืองลพบุรีนั่นเองครับ